Beautiful flower. เดินเล่นในสวนสาธารณะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีตลาดนัดเนาะค่ะ แต่ว่าอันเข้าไป คนมันหลายอันเลยบ่กล้าถ่ายวิดีโอเนาะค่ะพี่น้อง อันก็เลย อิหยังก็ถ่ายรูปได้สองสามรูป พ่อใหญ่นิกลาวถ่ายวิดีโออยู่ ส่วนมากคนสวิสเวลาเขาถ่ายวิดีโอเขาจะมักมองเนาะค่ะเนาะ อันก็เลยบ่ค่อยอยากถ่าย นอกจากหม่องใดที่แบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวคนหลายๆ อิหยังแบบนี้ อันก็จะถ่ายแหน่เนาะ ส่วนหม่องมีคนหลายๆ เนี่ย เป็ดอาบน้ำพี่น้อง เป็ดเล่นน้ำ แต่จริงสิไปอันนั้นกันเนาะ ไปอิหยังก็สวนน้ำเนาะค่ะ ไปสวนน้ำ ไปแช่น้ำอุ่นเนาะค่ะพี่น้อง อันก็เลย เดี๋ยวอันพาเบิ่งหนองนี่น้อยๆ ก็เลยพากันแวะตลาดนัด อันได้รูปสองสามรูปน้อยๆ เนาะค่ะ อันบ่กล้าถ่ายหลาย เอ้ย <laughs> ฮัลโหลน้องเป็ด มื้อนี้อากาศบ่ดี ตรงนี้เป็นสวนน้ำเนาะค่ะพี่น้อง สวนน้ำของอำเภออยู่ในหั้น อากาศบ่ค่อยดีเนาะค่ะมื้อนี้ คือคล้ายๆ ฝนสิตกเนาะ อุ้ยพี่น้อง อันเห็นอันนั้น อันเห็นนกอันนั้นนะ นกอีหยังอะ Darling, you see the bird? This the big one. The bird there. Here, here. พี่น้องเห็นนก นกอีหยังอะ นกกระยางวะ <laughs> ตื่นอ่านละ นกกระยาง โอ้ ไปแล้ว <laughs> ย่างหมุนไปตัวติด สวัสดีค่ะน้องเป็ด I finish soon. <laughs> เจ้า โอ้ ปลาตัวไง ไป อันจะ บ่มีหยังเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวิดีโอสั้นๆ เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันจะไปเล่นน้ำก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ